สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้หนิงขอเสนอเมนู แกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้เขี่ยนค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหน่อไม้สดนะจ๊ะพี่น้อง
ไม่เผา
หน่อไม้เผา หน่อไม้เผาแม่เขี่ยนไว้ค่ะ <laughs> บ้านบ้านพี่น้องเอิ้นว่าเขี่ยนอยู่บ่เนาะค่ะ
ซอยเคียน
ซอยบ่ หน่อไม้เคียนหน่อไม้ซอยเนาะจ้ะ หน่อไม้นี่แม่ต้มไว้แล้วเนาะค่ะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาปรุงแบบนี้เลยบ่จ้ะแม่ คือมกเลยเนาะ เอาน้ำยานางใส่แล้วก็เอามันแก้วลงหม้อเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเข้าขึ้นข้างเตาแก๊สค่ะ เอาข้างหม้อไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะไปตำข้าวเบื่อกับมะพริกค่ะ
อ่าแม่แม่เกี่ยวสุก
ข้างให้มันแก้วสุกเนาะจ๊ะ แม่บอกว่าข้างให้มันแก้วสุกค่ะ นี่จ้ะ ใส่มันแก้วลงไปแล้ว
แก้ว
โอ้ วันนี้มีผักขะแยงค่ะพี่น้อง มีผักสะแงงเนาะจ้ะ มีผักสะแงงหน้ามาแกงใส่น้ำจ้ะ ผักสะแงงหน้าแล้วก็มีผักขา แล้วก็มียอดผักอีโลจ้ะพี่น้อง ยอดอีโลเนาะค่ะ
ขนองมาไทยลาวห้องนะ
<laughs> ยอดอย่างกับแม่
ขนองมา <laughs> ขนองมา
ยอดขนองมา อ๋อ แม่ว่าอันภาษาอันทางบ้านพี่น้องอาจจะห้องเป็นผักขนองมาเนาะค่ะ แต่บ้านหนิงเอิ้นว่ายอดอีโลเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แกงใส่ผักกะแยงหน้าจ้า หอมผักกะแยง ผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้ <laughs> อีแม่แกงหน่อไม้ ตำข้าวเบื่อคือเก่าค่ะพี่น้อง สักแกลลอนอันเก่าจ้า สากคู่ใจของแม่เนาะจ๊ะ
มันบอนก็มันนักดี สาก
สากในตำนาน สากโบราณค่ะพี่น้อง สากไม้แก่นขามเนาะจ๊ะ
สาก สากซื้อมาเพิ่นเบา
ตั้งแต่ลูกเกิดกับลูกก็จน ใหญ่ได้ลูกได้ผัวจนเฒ่าเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
สาวกกก็สี่สิบกว่าสิห้าสิบแล้ว
อ่ะตั้งแต่สมัยเอิ้นนกผู้บ่แม่
อืม
ป๊าดห้าสิบกว่าปี จะห้าสิบแล้วค่ะพี่น้องสาก ตัวนี้ สากไม้แก่นขาม สากในตำนานอลีตัวนี้ <laughs> เอาไปให้ของขลังได้อยู่อะแม่
เขาก็ไปเฮ็ดของขลังแล้วว่าไม้แก่นขาม
<laughs> บ่า
เขาก็ไปลงยันต์นั่นลงอัน
เอาสากกระเบือไม้แก่นขามไปลงยัน
เขาไม้แก่นขามไปลงยันต์เฮ็ดกันปอบ
แม่นบ่ อย่าออดดังอย่าออดดังแม่เดี๋ยวสากกระเบือแม่เฮียได้ เดี๋ยวสากกระเบือแม่จะเฮีย เอียงก่อนนะแม่ เอาไปเฮ็ดปลัดคิกปะติ
เออ
เป็นแบบได้ปลัดคิก <laughs> เอาอันแม่ว่าเอาไปเฮ็ดปลัดคิกค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดของขลังปลัดคิก
พ่อมันก็ไปเฮ็ดอยู่เดะเพิ่น สวดเพิ่นสูตรให้แล้วก็เอามาไว้กันปอบ
มา ไม้กันขามนี่บอกหรือว่าสาก <laughs> บ่นึกว่าเอาสากกระเบือไปเฮ็ด
ไม้แก่นขาม สากข้าวเบือนี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเนาะมาตำแจ่วอยู่
<laughs> บ่า
ซุมมันเสพซุมมันเสพบ่เป็น
นึกว่านึกว่าเอาสากกระเบือไปเฮ็ด
บ่เป็นสากบ่เป็นไม้กระด้ามมันก็ไปเฮ็ด
อ๋อเพิ่นเอาไม้แก่นขามไปเฮ็ด นึกว่าเอาสากกระเบือไปเฮ็ดแต่สากกระเบือแม่เฮียคักๆ ว่าหอมมักพริก พริกสวนพริกจากต้นจ้ะพี่น้อง เทน้ำยานางลงไป ละลายข้าวเบื่อคือเก่าจ้า
ใส่ผงนัวลงไป
ขาดไม่ได้คือผงนัวจ้ะพี่น้อง
ถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่มีอันจะกิน ไม่อร่อย
ขาดผงนัวก็รสชาติบ่แซ่บจ้ะแม่ว่านะ
ตอนใหญ่ค่ะ เขียวก็ได้ ลองพัดก้นหม้อแล้วนี่
ผัดแก๊สบะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง ยามลมโชยมากกลิ่นหอม น้ำยานางที่เหลือ เทลงไปจ้า ถ้าหมูสามชั้นมาใส่นี่กลายเป็นมกหมอเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> ซิมเบิงจ้ะซิมเบิง เสียงแจ๊บแจ๊บค่ะพี่น้อง แซ่บบอ ขาดยังแม่ เพิ่มน้ำปลาร้าลงไปค่ะ ซิมเบิงอีกรอบจ้า รอบนี้พอดีบอแสบนัวบอ ซิมเบิงจ้า แซบนัวแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไปจ้า
ปรุงปลาแดกก็ม่วนเนาะ
ใส่ผักคะใส่ยอดอีโลลงไปจ้า ใส่ผักลงไปเลยจ้า ผักอีตูผักสะแงง ผักสะแงงหน้า ผักสะแงงหน้าแต่ปลูกอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางอยู่บ้าน โอ้ยน้ำแห้งแล้วแม่ เป็นมกหม้อแล้วนี่ <laughs> ไปไปมามาเป็นมกหม้อค่ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้เคี่ยนแค่นั้นนี่ละว่าใครสิแกงน้ำหลาย
แม่นบ่ อ๋อ แม่ว่าแกงหน่อไม้เคียนบ่ได้ใส่น้ำหลายจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อค่ะ มากินแกงหน่อไม้นำกันค่ะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ โอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้อง เหนียวเหนียวข้นๆนัวๆเลย หอมผักสะแงะค่ะพี่น้อง เอ้ยผักสะแงงเนาะ ผักสะแงงบ่แม่นผักสะแงะ แซ่บๆจ้ะแซ่บๆมาเด้อจ้า
ออกไป
อันนี้เป็นหน่อไม้ที่แม่เฮ็ดใส่ถุงไว้เนาะจ้ะ หน่อไม้อัดถุงไว้ค่ะ มีทั้งแบบหน่อแบบเคียนก็มีเนาะค่ะ เฮ็ดไว้กิน เฮ็ดไว้ให้พี่สาวค่ะ เฮ็ดไว้ให้ลูกสาว เฮ็ดไว้กินนำจ้ะพี่น้อง
แบบนอนมันเป็นไม้ไล่
มาอ๋อ นี่เป็นหน่อไม้ไล่บ่แม่ แบบหน่อนี่เป็นหน่อไม้ไล่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หน่อไม้ไล่ มีแบบเป็นหน่อก็แบบไอ้แม่เผาแล้วก็มาเคี่ยนไว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถนอมอาหารค่ะ ทำไว้กินเองที่บ้านเนาะค่ะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนิงก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่องหนิงนำเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า